เข้าเมืองอีกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้แม่สมศรีก็เข้าเมืองแมนเชสเตอร์ค่ะ เสบียงหมด เสบียงหมดแล้วก็ พาเพื่อนๆเข้าเมืองนะคะ ดูความเจริญของเมืองแมนเชสเตอร์นะคะ เมืองนักฟุตบอลเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เมืองที่เจริญอีกเมืองหนึ่ง ที่อยู่ทางเหนือตอนล่างของประเทศอังกฤษนะคะ นี่นะคะ ชีวิตวันหยุดในต่างแดน <laughs> กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ เมืองเจริญนะคะ แต่ว่าถนนไม่เรียบนะคะ ถนนไม่เรียบ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่อยู่นี่ก็คือตึกที่ อยู่ในอ่า University เป็น University of Manchester ค่ะ ก็คือเป็นมหาวิทยาลัย มหาลัยที่อยู่ในเขตของเมืองแมนเชสเตอร์นะคะ ข้างหน้านี้ก็จะเป็น ไชน่าทาวน์และที่นี่ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญที่เรียกว่า Gay Village ก็คือมีร้านผับร้านบาร์มา แบบ ถูกใจ ชาวสีม่วงอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ และจุดมุ่งหมายของเราที่จะอยู่ข้างหน้าก็คือ ไชน่าทาวน์ค่ะ ตอนนี้แม่สมศรีก็ กำลังจะเข้าสู่ใจกลางเมืองแมนเชสเตอร์ และใจกลางเมืองไชน่าทาวน์นะคะ รถก็อาจจะติดนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ ขนาดว่าเป็นวันหยุดเนาะ วันหยุดรถก็จะติดแบบนี้ ให้เพื่อนๆได้เห็น ตึกรางบ้านช่องก็จะมีทั้งตึกใหม่ตึกเก่าสลับกันไปนะคะ ตึกสูงๆนี้ก็คือเป็นตึกใหม่ที่สร้างเพิ่งเสร็จ และก็สลับกับตึกเก่าที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองแมนเชสเตอร์นะคะ ก็ยังคงความเอกลักษณ์ ก็ยังรักษาไว้ตึกใหม่ตึกเก่าก็ผสมประสานกันอย่างลงตัวค่ะ นี่ข้างหน้านี้ก็จะเป็น Chinatown of Manchester วันนี้วันหยุดโซเฟอร์ก็พามาซื้อของ รถอาจจะติดนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปไม่ได้เราต้องรอไฟแดงไฟเขียวเนาะ ที่นี่เขาจะมีกฎอยู่นะคะ ถ้าขับรถฝ่าไฟแดงไฟเขียว อ่า ถ้ามีกล้องนะคะ จดหมายนี่ถึงบ้านเราทันทีเลยนะคะ เสียค่าปรับ เราก็ก็ต้องเข้าเมืองตาหลิ่ว แล้วก็ต้องหลิ่วตาตาม เขาให้ทำอะไร เขาก็มีกฎมีระเบียบของเขาเนาะ นี่เราถึงแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เราถึงแล้ว เราถึงแล้วนะคะ นี่ค่ะ Chinatown of Manchester we are here now นี่ก็จะเห็นนะคะ ตรงนี้ Chinatown เมืองแมนเชสเตอร์ก็จะมีร้านอาหาร ร้านอาหารไทย ร้านอาหารจีน เป็นอ่ามีซูเปอร์มาร์เก็ตหลากหลายมากให้เลือกให้เลือกช้อปปิ้งได้ตามสบายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเข้าร้านไหนชอบร้านไหนก็มอหาที่จอดรถยากด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะหาที่จอดรถไม่ได้เลยนะคะ ตอนนี้พ่อใหญ่ก็กำลังวนหาที่จอดรถเนาะนี่ค่ะ ใจกลางเมืองแมนเชสเตอร์เลยค่ะ Careful ก็จอดให้คนข้ามนะ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นรถทำ Yeah go free หาที่จอด You say you can't turn on over there yeah
No, yeah, I'll have to go back round.
Okay. What next taxi still go?
They're probably turning left at the bottom.
อ๋อ
But that's the, the, the sign down there says don't, doesn't it?
อ๋อหาที่จอดรถยากมากเลยนะคะ การที่เราเข้าเมืองแต่ละครั้ง เพราะว่ารถก็เยอะ รถติดด้วย หาที่จอดรถยากและเสียที่จอดรถแพงด้วยนะคะ นี่นะคะ การที่เรามาเมืองเชสเข้าเมืองแต่ละทีก็จะยากแบบนี้ นี่ Uber ส่งอาหารนะคะ ที่นี่ก็ปั่นจักรยานแบบว่าไปง่ายสะดวกแบบนี้เลยค่ะ
Is he up there?
อืม
Mm-hmm.
นี่ใจกลางเมืองแมนเชสเตอร์เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ